ฮัลโหลเป็นที่ตัวเองแล้วล่ะ
โอเค
โอเคอ่ะ
ก็ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ อยู่ที่นี่กัน ก็ คำอวยพรที่ให้ริวก็ขอให้กลับไปถึงทุกคนนะครับ ก็ รักทุกคนมากเหมือนกันนะครับ ก็ อยู่กับริวไปนานๆนะ
เออข้างหลังทันได้เศร้าไหมคะ ได้ยินอยู่ไหมได้ยินอยู่ไหมข้างหลังได้เนาะ Yeah, absolutely yes. เออ เอโอเอโอ ไหมครับ มีอะไรอยากพูดอีกไหมลูก มีอะไรไหมครับ ฝากอะไรไหมฝากในปีนี้เราจะมีผลงาน ดิฉันจะเก็บค่าพิธีกรนะคะวันนี้ ผลงานในปีนี้ล่ะคะคุณ RYUJIN มีอะไรบ้างให้ติดตามค่ะ
ก็ฝากของวันนี้ด้วยนะครับ MemoriesWithRYUJIN นะครับวันนี้ก็เดินมาสู่ซีซั่น4เอ้ย EP 4แล้วครับใช่ ก็อยากรู้นะครับว่าจะเป็นยังไง ว่าจะจบหรือเปล่า <laughs> ก็ เดี๋ยวปีนี้มี Fanboy ก็ฝากด้วยนะครับมี กลุ่มพิเศษ แล้วก็ เจนจีแล้วก็ริวจินแพทริก ฝากด้วยนะครับ ฝากคุณซูซูด้วยนะ
แล้วโปรเจกต์ Fanboy ตอนนี้เราทำอะไรไปแล้วบ้าง เท่าที่ได้เท่าที่พูดได้
เวิร์กช็อป
เวิร์กช็อปเราเริ่มเวิร์กช็อปไปแล้ว
ใช่ มาพักแล้ว
มาสักพักแล้ว เออ
ความพิเศษ
อืม
X-Men เลยเหรอ อ๋อ
<laughs>
ริวต้องช่วยไม่ให้พี่อู๋ spoil นะพี่ก้าวบอกว่าถ้าพี่อู๋เผลอหลุด spoil นะจะเลื่อน หรือว่าริวจะ spoil กับพี่อู๋หรือเปล่า
ห่วงนี้ก่อนไหม
จะหลุด spoil หรือเปล่า
แต่ว่าใกล้แล้วเราใกล้ที่จะอะไรเราใกล้ที่จะเปิดกล้องแล้วนะ
ใช่ครับใช่
ใกล้แล้วเวิร์กช็อปกันหนักด้วย
มากๆครับ ใกล้มากๆ